บัดนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ แปด ที่ข้าพเจ้านางสาวสิริพร ศรีบุญเรือง ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, dhammas ธัม สัทธัมมัง มุนิมุราชัสสะ สุนันตุ สักขโมคขทัง สักเคกาเมจะรูเปสิริสิขะระตะเพ จันทพิริเข วิมาเน ทีปรัตเถจะ คาเม ตรุวนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิ เคเต ภุมมา จายันตุเทวา ชะละถะวะวิสเม จักขคันธัพพนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยังมุนิวะระวะจะนัง สาสาธโวเม สุนันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโร อายัมภทันตา ธัมมัสสะวนะกโร อายัมภทันตา ธัมมัสสะ ธัมมัสสะวนกาโร อายัมภทันตา บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหนตุสัพพทา มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมะยัง ภควาสักเกสุ วิหารติ กปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัจจะมะเตหิ ภิกขุขะเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ สัทธ ทะสะหิ จโรกะธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสะ นายะภิกขุสังฆัจจะ อัฏฐโข จตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนัง เอตทะโหสิ อยังโขภควาสักเกสุ วิวิหารติ กปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเวเหวะ อรหันเตหิ สหหิ จโรกะธาตุหิ เทวตา เยภุเยภุเยนะสันนิปตตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกะ ปัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยถาปิ นามะภระวา ปุริโส สัมมัชชิตังวา พาหัง ปาสาเรยะ ปสาริตังวา พาหัง สัมมิเชยะ อวเมยะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตราหิตา ภควโตปุระโต ปาตุระหังสุ อัฏฐโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทวตา เอกมังตัง อัฏฐังสุ เอกมังตัง จิตตาโข เอกา เทวตาภควโตสันติเก อิมังคาถังอภาสิ Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samadahaṃsu cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavatā etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, mānāni desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha Bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā, puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ adhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati. Nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati. Yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha candano. Kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo Nāḷo rājā janosabho āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā.
Nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū sāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena gachansuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ โอฆะตินนะมะนะมะมาสวัง ทักเขโมคะโมคะตะรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมา ปรมัตโตจะ ปุตตาอิทิมันโต สหสนังกุมารโร ติโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหสพรัมมโรกานัง มหาพรัมมาพิติ ถติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโย ยสสิโส ทะเส ทะเสถะอิสราอาคู ปัจเจกะ วะสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคา หาริโตปะปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเท เทเวสพรัมมะเก มะระเสหะเสนาอภิกามี กามิสัสสะตัณหสะ มันทิยัง เอถะคันหะ ทะพันธะพันธะทะ ราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะ มาโวมุจจิทะโกจินัง อิติตัฏฐะมหาเสโน กันหะเสนัง อเปสหิสยิ ปานิตะปานินาตระมหัจจะ สรังกัตตะวานะเพระวัง ยถาปวุสโกเมโค ปะนะยันโต สวิชุโก ตถาโสปัทุ ทาวติ สังกุโท อสยังสสเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววัคขิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต มารเสนา อภิกันตา เตวิชานัถะภิกขโว เตจะอาตัปปะ มะระรุง สุตวาพุทธัสสะ สาสนัง วีตะราเคหิปกามุง เนสังโรมัมปิอัญชยุง สัพเพวิชิตสังคามา พายาติตายสสิโน โมทัโมทันสิติ สหภูเตหิ ส สวกาเตช ชสุตาติ